เจริญพรออกตนญาติโยมทุกคนทุกท่าน เห็นหมดบ่ มื้อนี้กะ ยาคูเนาะสิได้ไปปล่อยปลาก่อนพอแม่ออก พอดี เองเขามาขายปลาเนาะ ก็เลย สามเณรแรงซื้อ ก็เลยปล่อยปลาอนุโมทนาบุญนำกันเนาะพอแม่ออก ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเนาะเห็นกะ ปลาก็เป็นปลาดุก เขาก็ปล่อยคืนธรรมชาติเนาะมีว่าป่าเพื่อก็ปล่อยได้พอไม่ออกเลย ก็ปล่อยให้เพิ่นไปตามห้วยห้องแคมวัดนี่แหละเนาะ ก็ให้ไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันอนุโมทนาสาธุบุญนำกันได้บุญได้กุศลนำกันเด้อพอไม่ออก ป่านี่ก็ทงหนึ่งสิบพันเนาะ ไปไปเบิ่งนำกัน คันเฮาไม่รอดโหมันสิอ้อไปไม่ได้นะพอไม่ออกเลย มันต้องได้รอดโหไป คือห้วยคือห้องคือห้องของบุก นี่ก่อนกัน สาธุขอให้เป็นบุญเป็นกุศลทุกคนทุกท่านพอแม่ออก เอ่อมื้อนี้ยาคูกาพามา ปล่อยปลาเนาะพามาเบิ่งปลาเบิ่งการปล่อยปลาอนุโมทนาบุญนำกัน นี่ก่อน ได้บ่ถ่ายถ่ายรูปแล้ว
No.
อันนี้ก็ถือว่าปล่อยปลาเนาะก็คือเพิ่นไปตามซ้ายห้วยนี่เลยเนาะกะห้วยกับเบิ่งลูกสามเณรจอดโอ้ย แต่ก็ขึ้นทางเทิงนี่แน่ผม เพราะว่าอันเป็นซ้ายห้วยลอกแคม ลอกแคมวัดได้พอไม่ออกเลย ซ้ายห้วยลอกแคมวัดเนาะตอนนี้ยาคูก็สิได้ปล่อยแล้วพอไม่ออกเลย เห็นอยู่วะสามเณรจอด
No.
เบิ่งตอนปลาอ้อเลยเด้อนี่สาธุ เพิ่นก็ไล่ไปเลยเนาะซูมเบิ่งสามเณรจอด เห็นปะเห็นปลาอยู่ นี่ ไปแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะลอยไปเนาะตามน้ำไป ลอยตามน้ำเห็นอยู่วะ แล้ว หาอยู่หากินตามธรรมชาติเด้อบัดนี้ ไปแล้วก็มีความสุขความเจริญ เจริญในชีวิตงอกงามในชีวิตเนาะพอไม่ออกที่รับสมเบิ่งกะ ก็มีความสุขความเจริญคือกันพอไม่ออกเลย มีแต่ความหุ่งเฮงในชีวิตเนาะ ปล่อยปลา เอาคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงซ้ำนี้เด้อพ่อแม่ออกก็สิเป็นคลิปสั้นอนุโมทนาบุญนำยาคูเด้อก็ขอคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกป้องคุ้มครององค์ตนญาติโยมมีความเจริญรุ่งเรืองไปเมื่อหน้าเด้อสาธุ